นะหมอแดงเอาอะไรได้มา อันนี้คืออะไร baby อะไร
เบบี้ที
baby tee ให้ค่ะ ข้างในเป็นอะไรหมอแดง
ไม่บอก
ไม่บอกอันนี้เชื่อเปิดเดี๋ยวเชื่อเปิดลุ้นก่อน เชื่อขอลุ้นหน่อยสิ
ไม่เชื่อต้องดูช้อยข้างหลัง
จริงเหรอ หมูช้าง secret แต่ว่ามันต้องมีให้เลือกใช่ไหม โอเคไหนเอาลงมาข้างล่างมาดูใกล้เลย
ใช่
no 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 เอาตรงนี้ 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 เออ ตรงนี้ สภาพเชื่อคือไม่พอมากเลย หัวคือตุยแล้วเจ้าสาว ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ชีเชื่อไม่ดูการ์ดก่อน
สุ่ม อ๋อ โอเค โอเค เอาต้องมีการ์ดก่อน
ไม่ต้องดู
<laughs> เออ แล้วสรุปให้ดูหรือไม่ให้ดูเธอก็งง
ต้องดูสิ
อ๋อเอามีอะไรบ้างคะคุณผู้ชมค่ะข้างในดูค่ะคุณผู้ชม จากท่านประธานนะ อ๋อ ประธานทำอ๋อทำแบบอันนี้มาแบบพร้อมสำหรับคุณลูกค้าฉีกได้เลยใช่ไหมคะ เออ ประธานเก่งอันเนี้ย ฮัลโหล
ตากิ้งได้ด้วยนะ
ฮะ จริงเหรอ อ๋อ โอเค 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 เฉลยค่ะ มีการ์ดด้วย โอเค ขอบคุณค่ะ